รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกัน ยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก และด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ด้านที่ยาวกว่าด้านที่อยู่ติดกันเรียกว่าด้านยาว ความยาวของด้านยาวเรียกว่าความยาว ส่วนด้านที่สั้นกว่าด้านที่อยู่ติดกันเรียกว่าด้านกว้าง ความยาวของด้านกว้างเรียกว่าความกว้าง การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หาโดยวิธีการนับตาราง กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวด้านละ1หน่วย รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่1ตารางหน่วย กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความกว้าง2หน่วย มีความยาว3หน่วย นับตาราง1หน่วย จะได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เท่ากับ6